เอาสั้นเฮาสิให้พันหนึ่งเลยเด้อ
โดยโดยโดย
อ่ะอันเรือหันก็ไปซื้ออันน่ะ
โดยโดย
อ่ะพันหนึ่งมันสิได้หกแสนปลายพี่น้องเอ้ยค่าทานละสี่แสนปลาย
โดย
อ่าพอดีแล้วบ่ได้เจอกันแต่โดนเติบแหละก็ได้ต่างอยากให้เจ้าอันไปซื้อหืดซื้อยากินน้ำนี่เด้อ
โดยโดย โดยโดยโดยขอบคุณขอบคุณแล้วว่าเตียง
<laughs>
เออมาสดซอยให้พอได้
โดยโดย
เออ
อ่า
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อ
โด ย อ่าสาธุโดยโดยโดย <laughs>
ตอบจังได
ใช้บัตรนี่ไปรัดยังรัดนั่นนะบ่รัดปุ้นนะบ่นะ
หมดเลย
โอ้
ยังคือ
สร้างบ่แท้
เอาลูกเอาหลานมาเต็มรถเต็มร่างอยู่ตัวทาง
โอ้แล้วนั่นได้หั่นนะ
แล้วไปหลอกขายทั้งเมือง
งานเจ้าเห็นยังนะเฮ้ยใจใส่ชุดคือตำรวจแท้
<laughs> คือว่า
เอาสบายดีบ่ต้น
เออสบายดี
สบายดีเด้ออันน่ะ
อ๋อเห็นทานนั่นนะบ่เตียง
โดยอ้ายเอื้อย ละ
คือว่างามแท้
พี่น้องเอ้ย <coughs> รัดจับแล้วรถประตูน
เนี่ย รัดเอาเลยเนี่ยธุรกิจมืดบ่จ๊ะ
ธุรกิจ
โอ้
ธุรกิจมืดได้นี่นะ
โดยโดย
เฮ็ดบ่ถือกฎหมายแล้วเจ้านี่
อ่าธุรกิจ
อ่า
กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่แหละ
อ่า
ต้องได้จอบอยู่ซั่นแหละ
อ่า
เออมืดแฮงอีดี
ไม่ได้จังหวะนั้น
เอ้ามันบ่จอบมันบ่ได้เลยมันจะมันก็รู้
มันรู้บ่
รู้ใหม่ที่หมด
อย่ามันรู้หรอกอ่ะ
อื
ธุรกิจมืดเผาถ่านพี่น้องเลยอ่าบ่แม่นมืดแนวอื่นหรอก
ม โดย
อืม
ป้า
ขายชอบเท่าใดก็
กำลังสิพาลูกพาเต้าไปขายทาน
สี่สิบพัน
ชอบสี่สิบพัน
โดย
อืม
โอ้บ้านเฮาเท่าใดบ่เตียง
เบิ่งอีละฮะ
บ้านเฮาเท่าใดเนี่ย
ทักจะมาถามข่อยข่อยบ่ได้ซื้อทานเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้อันนั้นเลย
น้อย
บ่ได้ซื้อทานแต่เฮิงเลย
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะส่วนหลายกับอ่าไปบ้านนั่นบ้านนี่แหละเพิ่นเอาให้ผู้ละสอบสองสอบก็บ่ได้
จักจักชอบอันนี้
อ่าซื้อ
สิบ
ฮะ
สิบสอง
อื
ว่าเด้อ
ม
รถนี่น้อยแล้วสิบพุ่นบ่
โดย
นี่ได้
โดย
เออเจ้าก็ถามเรา
เลือกใส่สิบปลายเลือกก็เจ้าเช้า
เราก็สิตัวเจ้าหยัง
คือว่าคุ้มได้บ่เตียง
อื
รถจักรคันน้อยๆรถสี่สิบสามสิบ
ม โดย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 เอ้าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่าจักจักสอบแล้วมื้อนี้ขายจักสอบแล้ว
หาเขาไปขายนี่แหละสิไปขายนี่
อืม อันไปเที่ยวละสิบบ่
โดย
หรือว่าได้แต่สิบสอบเลยบ่มัน
ได้ได้เท่านี้
อื
ได้เท่าสิบสอง
ม เออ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 
เตาใหญ่มันแกงใหม่มันบ่ได้
บ่ได้มาบ่ได้เจอกันแต่หึงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามามาไปมาพี่ชนะอันมันขึ้นมาเทิงพี่ดูเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย อ่า <coughs> ทางดิ อ่าป้าบุญครับ ไอ้ทงมีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพากันมาแต่ พูดบ้านพุ่นชิมพุ่น
ออกไปไกลแท้
<laughs> อากาไกลเติบ โดย
โอ้ยหมดอ่ะ
โอ้หิวข้าวบ่
เออ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้า
หิวข้าวแล้ว
อ่า เราสิกำลังสิไปขายท่าน <coughs> บ่ได้แล้วกักกักไว้ได้กักไว้ได้นี่เนี่ย
โอ้ยค่อยล็อกไว้เพื่อนเลย
โดยล็อกไว้ล็อกไว้บาตูนตั้งด้านเลยสกัดจับ
อ่า
อ่าธุรกิจมืด
ผ่านเนี่ยต้อง ต้องตรวจก่อน
โดย
คิดมืด
มีอย่างแบบพิษอยู่บ่
ตรวจก่อน
ผิดกฎหมาย
ทางลุงเราสั่นเลย
ผิดกฎหมายได้นี่ได้ อ่าเฮ็ดธุรกิจมืด
จักสอบนี่ลุง
<coughs>
สอบ
สิบศอก
คนดิสี่คน
คนคนสี่คน
อ๋อ
บ้านชิด
รถรถเว็บจีนเนี่ยนี่เนาะ
ผู้นี่ที่ว่าถือผ้าตะกี้เห็นบ่นี่นะ
โดย
เออตะกี้เห็นนะเราอุ้มหน่อยๆกี้เห็นเด้
ตอนบ่ตอนทำมายังท้องอยู่
อืม
คนนี้ยังน้อยๆนี่
โดยแม่น
จำจำสาวได้อยู่บ่ล่ะ
ตอน
จำได้อยู่บ่
จำได้อยู่บ่
จำได้ดิ
ถามมึงดู
บ่ได้แล้ว <coughs> ผมไม่ได้สู้เขามา
ตอนตอนบ่เตียงมาซื้อดินให้กับความหาก็ได้ทิศปลาย
อื
อืม
ม
หาก็ได้ทิศปลาย
จักเป็นอะไรทีเจ้าก็บ่ได้ไปเบิ่งเลย
เพิ่นจกหนองบ่เตียงเอ้ยแล้วเพิ่นแทกให้ข้อย
ไปเพิ่นจกไป บ่เที่ยง
จกน้อง
โดย
เอ้า
บ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอก
จังว่าไปไปเว้าเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้บ่อนไม้ให้เพิ่นให้ไปเลือกเอาเพิ่นว่าจะมักบ่ได้จะเลือกเอาโลด
อื
ก็บ่ดีทางเฮาย่างเข้าไปบนกงม่วง
ม
เพิ่นป่ามะม่วงหั้นเด้บ่เตียง
บนเดินดินแป้นหั่นเด้
ลุกยืนนะลุง
ก็ไป
เพิ่นน่ะ
โดยเนี่ย
เพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นจกที่ใหม่
เพิ่นจกเป็นหนอง
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นจกเป็นน้องแล้วเพิ่นสิเอาที่ใหม่ให้
โดยเพิ่นให้ที่ใหม่
เพิ่น
อื
เพิ่นให้แทก
เอาแล้วที่ใหม่
ม
ป่ามะม่วงหั้นเด้บ่เตียง
ไปแทกเอาใหม่แล้ว
เจ้าโอเคอยู่บ่ซั่น หม่องที่
ก็ว่าจักจังได๋แบบมัน
ก็บ่อยากปานใดแหละหากเฮ็ดแนวใดเนาะ
บ่บ่ปานใด
อ้าวเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่น
มัน บ่รู้คือกัน
ก็จังว่าก็เลยบ่บ่มักยากก็บ่อยากเว้ากันหั่นนะ
บ่อยากเว้ายาวแล้วก็เลยเอ้าก็เอา
อื ม
คันเว้ากันน่ะมันก็คือมันสิสิชังกันน่ะก็เลยสิคือสิมันสิบ่อยากอยู่หั่นนะ
ซะว่าเท่านั้น สิออกไปหวะสิออกไป แล้วว่าสิไปไปว่าสิไปเฮ็ดรั้วนี่แหละ
เสาโค่นเสาหยังข้อยก็ตัดไปหมดแล้ว
ไปก็พอดีเพิ่นไปเฮ็ดแนวนั้น
มีแต่ว่าสิเอาไปฝัง
อยู่ใช้อนาดินของเรา
ใน
ข้างใน
ใน
ในในเฮง
ที่กับดินมีตู้พันบ่
บ่
บ่ไหล
ในคนคนละทางคนละทาง
ในดีได
ในเข้าไปอีก
อืมในเฮง
หากแต่เพิ่นไป
ภาคชาวเพ้นไปอีกไกลเติบอยู่ ยังมุ้ยใครไปฮอดหรอกทีมงาน
มีแต่บ่เตียงผู้เดียว
มีแต่บ่เที่ยงผู้เดียวไปฮอด
มันอยู่ในป่าไปชิแหละ
มีแต่บ่เตียง
น้ำใช่บ่เคยเห็นยุน
บ่
ป้าป้ายุนว่ะ
อ่า
เออ
อ๋ออันเพิ่นจกนองนะจกไว้อันได้จกดินคายบ่หรือว่าจกนองอ
โดย ดินขาย
มันืจกจกดินขายหั่นแหละ
ม แล้วเพิ่นเอาที่ไม้ให้เจ้าป่ะนี่
โดย
อ่าบ่ให้ให้ให้เขาเลือกเอาใครอยู่เอากันเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ให้เลือก
อ่าเพิ่นให้เลือกอยู่บ่
เพิ่นก็ให้เลือก
อ
เพิ่นก็ให้เลือกเพิ่นืว่าเจ้า
เพิ่นให้เลือก
ม
มักบ่อนใดตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นสิแทกแคมน้องมาให้ข้อยว่าบ่เอาได้ดินข่อยงามบ่งามมีป่าหน่อไม้อีก
แล้วเพิ่นสิเอา เหลือจากบ่อนจกน่ะมันเพิ่นสิแทกยาวมาให้ พอดี
อืม
ทั้งข้อยเลยว่าบ่เอาแล้วคันเป็นลักษณะนี้ยาวมานี่บ่เอาแล้วมันเป็นคือทาง
อื
อันนะมันบ่เป็นคือว่าเป็นที่ดินที่บ้านที่เฮือนเฮานะ
ม อ่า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 
เอาคันซั่นเจ้าในแถวนี้จะมักมันได้ไปเลือกเอาน่ะ
อืม
ก็ไปเลือกมาทางเขาหยังก็ไปทำอิฐบนโคม่วงนี่ม่วงไข่
ตัวนี้แต่ว่าพอลุงยังไม่ได้ไปเลือกเอา
เลือกมาแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว
เลือกแล้วก็ไปฟัง
ก่อนก่อนสิฮอดดินเจ้าหั่นบ่
โดยโดย
โดยโดย
ทางนั้นเนาะเนาะในเข้ามานอกออกนอกพี่
โดยโดยบนโคม่วงนั่นแหละ
โดยโดย
อืมใครอยู่เสือใครอยู่มองหันใครอยู่
ในป่า
มันยังเป็นในจักหน่อย
โดย
อืม
แต่มองมองนั่นแหละมองมันว่า เพิ่นให้ไปเบิ่งว่ามันมีน้ำหั่น
อื
สายน้ำได้หั่น
ม
ก็พอดีไปถึงหั่นแหละโลด
อืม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 
แล้วมันจะโง่เข้าไปก่อสังไผอันนี้
อืมอืมโอเคพี่น้องเลยใครอยู่ดอกใช่นะ อ่า
สิออกไปเฮ็ดหัวว่าปีนี้นะ
<coughs> จะไปเฮ็ดหัวเฮ็ดคางไว้สิ
สิออกไปปลูก
ตัดไป
สิพาลูกกันเอาเอาท่านไปขาย
ตูบ โดย
พาไปขายไปได้มีคนสั่งบ่หรือจังไดนี่
โดยโดย
บ่บ่มีแล้วสิไป
บ่ไปล่อขายนี่แหละ
ไปล่อขาย
หลอกขายเตียงเลย
โดย
เอา เพิ่งบ่ได้สิเบิดอันนี้มันบ่มืดบ่ปี้พุ่นบ่พี่น้องเอ้ย
จังหวะพุ่นแล้ว
คุณแหละ
อ
เคยมีบ่แบบไปแต่ขายบ่เบิดลุง
ื ม
ก็ก็บ่เคยมีนะ
ฮะ
ก็บ่เคยมีว่ามัน
ส่วนหลายรอจนเบิดจังมา
โดย
ก็หมดจังมา
เออเออมันก็แม่น
ไกลสุดก็ฮอดไสนี่
ก็นี่แหละแถวอาณา
แถวลุงไกสอนนี่
ทะลุ
ฮอด
ของ
ไปโซน
ลูก
ว่าการ
อื
แถวหอว่าการนี่ก็หมดแล้ว
ม
ลงทั้งพี่เนาะ
โดย
อืมอืม
โดย
เส้น
อืมอืม
ทั้ง
อันหนึ่ง
ทั้ง
เช่นอันหนึ่ง
ทั้งอันน่ะทั้งซิโนยังบ่เคยขึ้น
ทั้งอันนึง บ่บ่บ่
บ่
โอ้
บ่ไป
บ่ได้
สั่ง
บ่ได้
สั่งไปส่งให้ได้อยู่ว่าบนโคก
คิดชอบเท่าไรลุงขายเจ้าขายชอบเท่าไรก็
ไปไปส่งมันไป
สอบสี่สิบ
สี่สิบ
สอบสี่สิบ
สี่สิบ
อืมสมมุติว่าเมื่อส่งฮอดบ้านโคกได้
จังหวะนี่เด้อได้ค่าส่งต่างหากแต่ว่าราคาทานละ
อืม เท่าไรเท่าไรคิดสมมุติราคาส่งเท่าไร
จะเคยเมื่อแล้วบ่บ้าน
คิดว่า
จัง
โคก
จังหวะ
ชิโน่เคยขึ้นไปส่งบ่
บ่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 เคยไป
ขนาดซิ
อืม
จักเทื่อ
โนยังบ่เคย
ในว่าแล้วมันพี่ในเมืองกลัวเนาะมันก็ต้องเข้าพี่อยู่แล้ว
มันมันไกลพี่มันเฮาต้องไปพี่โลด
อืมอืมอืม
ซั่นน่ะ
ถ้าออกไปนอกแห่งถึกไปได้ทาน
แม่น
อ่าออกไปนอกแห่งถึก
แต่หมู่บ้าน
เพราะว่าขนาดอยู่แถวเขาแถวนอกก็ยังเอามาขายอยู่ในเมือง
แม่
ตั้งแต่เขตหลักสิบสองนี่มันเข้าพี่หมด
อื
เข้าเมืองหมด
ม
ในบ้านเฮาหั่นเด้อว่าเพิ่นต่างขายเฮาว่าเพิ่นขายสอบหนึ่งเซาห้าเพิ่นมาส่งให้เฮาสิบสอบมันเมื่อก่อนน่ะ
อืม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  แต่บ่แถวนอกเด้แถวนอกมัน
บ่มันแถวนอก
แม่นแถวนอก
แถวนอกมันก็แน่นั่น อ่า
แต่ทางพี่
กันแถวเมือง
หนึ่งแบบว่าหาหาไม้ก็ยากเนาะ
หาไม่ยาก
มันหาใหม่มันหายากนะพวก
แล้วมัน อืมจะไปขาย
แบบ
ไม้นี่ซื้อเอาบ่ลุงหรือแบบขอ
แถวในเมือง
เขาเทื่อเขาก็ทางให้ทางสวนแล้วก็ขอเขาเทื่อเขาก็จ้างเขาไปทางแล้วก็ขอใหม่เขาจังซี่นะ
อื ม อืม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 
ก็ได้ไล่ใหม่ไล่หยังไปนำ
อืม สิพาเมีย พาลูกไปขาย
โดย
อ่าขาย
พาลูกพาเมีย
ขายเบิดแล้วก็แวะตลาดตะลีเด้นี่เนาะ
โดยซื้อ
เคยอยู่บ่แบบว่าบ่ได้เอาเมียไปนำไปขายคนเดียวกล้าบ่
กะ
กล้า
กะบ่บ่เป็นหยัง
ไปเลยเพิ่นก็ไปอยู่
ไปผู้เดียวก็ไป
อืมนึกว่าบ่ได้เจ้า
ไป
ไปหมด
ไปบ่ได้เด้ว่าเนาะ
เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดไปขายสมมุติ
เอาไปก็
แวะตามห้างสิบ่หรือว่าเจ้าไปแบบ
ไปไปไปตามทางนั่นเขาเห็นเขาเอิ้นเองหรอก
เอาแบบสั้นเลย
บ่ได้เจ้าบ่
โดย บ่บ่บ่
มื้อนะเพิ่นเพิ่นเอาไปจากสอบแหละไฟไหม้บัดนี้
บ่ได้หาเจ้าเนี่ย
มันเกิดไฟ
เกิดไฟลุกก็ว่าไปเลย
ช่างบ่แท้
มันใหม่ใหม่อีสอบเทิงนี่ติดลงใส่สอบอ่ะอีสองนี่
บ้า อ่า
หมดสองสอบหอดลักแปดนี่เขาเอิ้น
ตีนยันลงบ่เลยบ่บัดนี้
บ่บ่เท่าบ่เท่าจอดแม่ไฟใหม่ทานเบิดแล้วว่าซั่น
นี่บ่ลาบ่รู้จักเนาะ
บ่เจ้าก็บอกว่าเอาข่อยจู้ให้มาเลย เพิ่นจะเอาไปย่างหันย่างนี่เด้บ่ต้องจู้เห็นเมื่อยเด้
พวก พวกอ่ากระเด็กหน่อยเขาขายของในแคมตลาดเขาหิวน้ำแล่นมาให้
อื
มอด
ม
ดีว่ายังบ่ถึงว่าแบบ
โดยโดย
ลุกแฮงเนาะ
ยังบ่ทันได้ลูกแห้ง
อืมจนเงี่ยงข้างหนึงอันนี้เนาะ
โดย
<coughs> เป็นวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยยางจนแบนของเรากันเนาะ ก็บรรทุกได้เนาะรถนี่กันเนาะ
โดย
โดย
อืม
ชื่อจักปีแล้วนี่ลุง
บ่ได้ซื้อ
อุดอุตสาเอาของ บนไปเฮ็ดเวียกหันมาใส่
เพิ่นให้เอา
คันบ่มี
อื
มาใช้บ่เตียง
แต่ว่าคันคันมี
ม
บ่มีเด้
ใส่เดี๋ยวจังเอาไปส่งเพิ่นคันบ่มีใส่เดี๋ยวก็ใส่ไปก่อน
โอ้เพิ่นให้ยืมมาใช้ก่อน
โดย
โดย
อืม
ก็
โอ้
อืมอืม
รถคันนั้นหั้นตอนนั้นบ่
มาดีแท้
บ่เตียงก็เห็นเนาะรถตามตอนนั้นมันก็เพตอนนั้น <laughs>
อืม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  อัน มาใช่นี่เพิ่นยืมให้มาใช่เพิ่นฮู้อยู่บ่มาเกทานไปสิ
บ่รู้
เพิ่นก็บ่เห็นจักเทื่อ
โอ้ยป้าเอารถคอยไปบรรทุกพลึกแก้บ่แห้งแล้ว
เพิ่นติด
อ่า
ซาเล้งนี่ฮะใหม่ๆบ่ทันได้ มีสีมีสันหลอกอีสังเนี่ยนี่
อื
อืม
ม
ลุงเฮ็ดเรียบร้อย
แล้วเพิ่น
มุนนี่ปุ้ย
เพิ่นเอาเครื่องหายบัดนี้
อ่า
แล้วสิใช้ใช้มีแต่รถจักรห่างขี่
เนาะมันมีแต่เท่านี้เนาะ
แล้วเพิ่นเอาล้อเมื่อไปใส่เครื่องเมื่อไปแล้วใช้มาแล้วก็
อ่า มาน่ะมาเลยบ่
บ่ก็กลับเมื่ออีกกลับเมื่ออีกแล้วก็เพิ่นว่า
อ๋อ
คันบ่มีใส่แล้วก็เอาไปใส่ก่อนคันมีใส่แล้วจังเอามาไว้
อืม
เพิ่นก็ว่า
เท่าป่านนี้
เท่าปานนี้ มันยังบ่ทันมีใส่เด้
จนรุดพุ่นน่ะ
ยังเหลือแต่รถแดงห่างๆหั่นนี่
ได้ เออว่าต้องมีไอ้ต้องมีพี่น้องเลย
สีรุดสีลุย
เด้อ
อืมเนาะ
ก็จังว่าเลยบ่ได้เอาไปส่งเพิ่น
อยากกันสีใหม่ๆเนาะ
อืม
จักจำได้เพิ่นก็
เอามาบรรทุกอยู่นี่ก่อนว่าซั่น
อื
คันเพได้จังสิบอกว่ามันเพได้เด้อว่ะ
ม
โอ้แต่ด้วยสาเหตุยังบ่ฮู้
อ๋อไปไปไปแจ้งข่าวนะว่าแล้วกันเนาะ
แจ้งเลยว่า
นอกจากเพจจะไปแจ้งข่าว
แย่
เป็นจะมาเพแล้วไปแจ้งข่าวว่ามันเพแล้ว
โน่
เออ
เออประมาณนี้เออ
เพแล้ว ก็มาแต่พุ่นแหละ
อืมอืมอืม
ยังบ่ได้ไปคืนหรอก
เออ
ตั้งแต่ตะกี้พูเอา
เจะมาเห็นพุ่นแหละ
เนาะโคตรโพดีพี่น้องเลย
มีแต่บรรทุกอยู่จังซี่แหละ
อืม
โยเบิ่งจนวันนั้นไปไหนเนาะ
อืม
แต่รุ่นนี้เนี่ยเบิดเด้เนาะค่อยว่า
มันบ่ยังบ่ได้เพได้ฟังอีสังอันนี้ กูเก็บมันก็ยังบ่ได้แตกยังดีๆยัง
มันใช่อยู่
อืม
ใหม่ๆอยู่เนาะ
อืมอืมอืม
บัดมาฮอดพี่แล้วมึงดิ
เออมันมาเพน้ำเจ้านี้
สเปซ
เออ
ยอมรับอยู่
เออเออ
ยอมรับอยู่สิว่าเนาะ
เออเออเออ
เออ
ถือว่าใส่ดีสมควรอยู่
เออเออโอ
แม่นแม่น
เอาทางมีรุ่นเดียวก็รถอันของเจ้าสีฟ้านบ่
้
แม่น
อืมรุ่นตะกี้พอแหละแม่น
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
โอ้ของมาทางมีกับพี่ได้คันนี่
แม่น
ชื่ออยู่ว่าบ่เตียงสิขาย
ฮะ
อยู่ในอยู่ในห้าง
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งก็ขาย
โต
มือ
บ้า มือนึง
มือนึงเลยเหรอ
ว่าแบบว่าว่าแบบมือนึงก็
โอ้ย
เจ้าก็ขายป้าเด้
มือนึงก็ขายอีกนะนี่ก็ขายอีกนะ
แม่นแม่น
บ่
โอ
คือว่าค้นกันเองเด้ทำเจ้ากล้าชื่อข่อยก็กล้าขาย
โอ้หันแต่ว่า แต่ว่ารถใหม่ๆมาติดแข่งกันนี่
โอ้ยันมาเดียวเลย
ที่ขอแข่งอยู่
ยันมาเดียวเจ้าย่าง
อืม
แม่น
หนีเลย
คือว่าคักอยู่เนาะ
ประธานเจ้าโย่ไปแถวนี้ย่านแต่หญ้าแถวนี้แล้วเกาะ
น้อย บ่
อืม
มันจะติดก่อน
มันเป็นได้ได
มองง่ายดิ
มันติด
มันติดมันติด
ง่าย
ง่าย
น้ำตา
เกิน
ง่าย
ยังยันได้นะ
แม่น
อืม
ง่ายดีรุ่นก่อนนะ
ขนาด
นี่ดิเสียเนาะ
โอ้ยเศร้าเศร้าไปแล้ว
ยังยังมีอยู่ถ้าเจ้าสนใจก็ติดต่อมาหาข่อยได้
บ่ ราคาเท่าไหร่
กะมื่น
มือหนึ่งเลย
ก็ขายแล้ววันนี้
มือหนึ่งใส่คำว่ามือหนึ่งกะขายเลย
มือนึงก็ขาย
เออ
อยู่อยู่น้ำเบิ่นน่ะอะไรก็ติดง่ายๆเนี่ยเอามือ
ฟังแล้วสิ
โอ้ย
แม่น
หกลงสิก็ได้เนี่ย
เว้ย
อืม
ง่ายง่ายนี่น้อง
โคตรโป้เห็นว่ากันเลย
ง่าย
น้องชายยังติดได้นี่
ได้
นั่นรถน้ำเพื่อนน่ะ
บัดมาอยู่พี่แหละมัน
ข่อยยั่วบ่ทงมีขาย
แม่น
มันโซ่แหละมันป่วยบัดนี้
บ่ละว่ามูลมั่งสังกัญญาที่เรามาอยู่กับข่อยได้
อืม
ทั้งเอื้อยเพิ่นมอบให้คัน
ไปพุ่นก็บ่มีบ่เตียง
แบบว่ามีคันเดียวที่แบบมาสู่เมีย
บ่มีรถมีราง
อื
อนุรักษ์ไว้ซะ
ไปอยู่
แม่น
แม่น
ม
บ่มีน้ำ
แล้วว่า บ่ขายซะแล้วว่า
หน่อยเจาะน้ำบ่ได้เนาะ
ได้หั้นแหละ
บัดนี้ข่อยก็เลยว่าถ้าว่า
บ่มีเงินนี่แหละบ่
อืม
น้องนุ่ง
เตียงอะ
อืมอืมอืม
อยากซื้อหรือว่าเจ้าอยากซื้อก็มื้อหนึง
เนาะ
ก็บ่อนยามเบิ่ง
ไปขายนะ
เออขี้ไก่
หั้นแหละได้
อื ม
จังไดจังไดมากายมูลกายมั่งบัดนี้
อืม
เนาะ
เออ
ว้าย
แม่น
มันเป็นได้บัดนี้
แม่นอยู่นะ
หาเงินยากธุรกิจตอนนี้
เอา
บ่
ลุงเฮิมไปได้ไร
เออสิมา
ฮะ แม่น
ลุงเฮิมไปแล้วนี่
แม่นแม่น
เออ
ขายขายช่อยเมียนี่มูล
นั่น
น่ะ
บาตูนี่สิขายงัวสองโตนี่
นั่นอัน
อ่าน
สิกายงัว
นี้ก็เพิ่นสิ
เอ่อบ่ต้องมีสิขายรถ
ขายมูลมา มูลของผัว
สิขายรถสิขายรถมุนบัวแล้วว่ะ
<laughs> ประตูนี่คุยกับเมียใหม่ๆหมาดๆนี่
อืม
คุยแล้ว
สิขายงัวมาเฮ็ดกำแพงเฮือนนี่
เอาลงทุนไปนั่นแหละมันบ่มีเงินน่ะ
แม่นบ่ โอ
อืม
ตอนนี้ขายรถ้บ่ซื้อนมให้น้องน้ำพิงข่อยน่ะหาเงิน
เนาะ
โดย
ยากเดี๋ยวนี้
เอ่อ
รุ่นเดียวกันแน่นี่
รุ่นเดียวกันเลย
หา
ทนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยตัวนี้นี่บ่ต้องห่วงนี่
อืม
ปิ้นสามพลิกกลับมายังคือเก่า
ว่าเด้อ
แม่น
บ่มันเป็นยางดิบบ่
ถามลุงแล้วก็บ่เชื่อ
และอันคู่คู่มันนั่นอันตัวของอันนั้นน่ะนี่ของลุงน่ะ
อืมอืม
ชนควายที่เดียวตายสามตัวเลยเจ้า
ก็
เออ
เชื่อป่ะ
อันนี้ตำหิน
ตัว
แม่น
ว่าเด้อกันน่ะ
เอาแม่นเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้น่ะแม่นเออ
บ่ ว่าเด้อไปตามท่าได้คือตายเอา
ท่านเคยยั่วเรา
ก็บ่ฮู้คือกัน
สามตัว
ยั่วเราขายแล้วฉันเราก็ยังบ่ขาย
แต่อันนี้มัน แบบ
เออจำได้ว่าเตียงตอนที่ว่าไปเฮ็ดนาแต่หัวเทียนติดบ่อรถไป
คิดไว้เด้อเด้อ
นั่นละ
ได้
อืม
ว่าสิมานอนเฮือนแต่กลับมากลับเมื่อ
นั่นน่ะ
เออเออ
ไปนอนนาคือเก่านะ
มันติดบ่ได้
<laughs> คันนั่นแหละ
แต่ว่าหัวเทียนมัน
อ่าฮะ
มันอยากนะ
โชคชน
เออมันอยากมันอยากลุยแน่
ตะกี้ยังบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มีช่อง YouTube แต่คือเดี๋ยวนี้นั่น
แม่มันอยากลุยแน่ตอนนั้นน่ะ โอ้
จนคันคุมือนี่เว้า
เอ้ย
จัดหนัก
ตามตรงได้คัน
พี่พี่น้องนี่สิหัวกระจาย
ขนาด
ข่อยน่ะบ่พอ
อยู่เนาะ
เออ
หน่อย
ทางว่าเตียงเพิ่นออกซอยได้
แน่นี่
อ๋อเติมบ่
อืม
ไปว่าป้า แนวใดกันแนวใดได้เห็นแต่แป๊ะแบบ
น้องน้องกับซ้ายถามน้องกับซ้ายชื่อเรียกก็รถที่ไหนก็รถอย่างนั้น
รถลงทางมันก็ตดเป๊ะ
บอกว่ามันมันสิบืนมันบืน
อะไรวะ
ปัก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 เหรอ
แต่แบบว่า มัน
เดี๋ยวนะเอาเอาเริ่มเลยเอาเริ่มเลย ฮะเรื่องอะไรนะ
เสียงไม่ได้นะ
ผ่ามาแบบมันโดนเป๊ะเลย
มันดังเป็ดเลย
แบบมันแบบว่าแบบมันเก่าแห้งมันแบบมัน
อ่า
มันเถ่าแห้งอะนะว่าละกัน
แมน
มันแบบมันเบิดแห้งบืนแล้ว
จนไอ้ จนน้องเคยว่า ชื่อไม่ซับป้าเอ้ยว่ะ
อ่า
จนเอาเงินบ่พอเพิ่นออกซอยนำนะ
เพิ่นออกซอยอันอัน
แมน คันคู่มือนี่ได้คันกี่คู่มือนี่
คันชุขี่ชั่วมือนี่
เนย
แต่ว่ามีแต่เงินเฮากับบ่พอ
นี่ตั้ง แม่นบ่เตียงเพิ่นออกซอยตอนนั้น
เนย
กับป้าติดไปเลยบัดนี้ตัวนั้นน่ะ
ลำบากแฮงเนาะพี่น้องเอ้ย
ช่วงไอ้น้ำกันเด้
ขึ้นห้างไว้เลยบัดนี้
อืมอืมอืม
พากันเว้ากันว่าสิมานอนเฮือนเด้ให้พ่อมาแต่บ้านมานอนนาพอเราบ่ฮ้อนหน้าได้ขี่รถบ่ฮ้อนเทิงหัวเทียงได้ติดบ่ได้บัดนี้ มันขับมานอนเฮือนนาของเราคือเก่าโว้ยว่ะ
จนอยู่ครับอีกโอ้ย
เออ
อืมโศกโชนบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย้
โอ ลุย
แล้วบัดมันมันบัดไปพุ่นมันข้ามห้วยเนาะ
แม่นมัน
อืมมันข้าม
ห่วยหลายเด้
ห่วย
อืมข้ามห้วยบัด
มันมีห่วยมีหยังหลายห่วยนะ
เวลาฝนตกฝนตกแฮงผัดไปบ่ได้อืมน้ำมาก
บ่ได้เลยแหละ
เทียนนี่ต้องซื้อติดรถไว้
อืม
สำรอง
ตลอดแหละสำรอง
ติดบ่ไว้
มันมันมันสิแบบว่าเปลืองหัวเทียนได้จักหน่อยมันแบบเก่าคือว่าแล้วเก่า
อืม
สาวปลายปีเลย
รุ่นเก่า
แต่
อืม
เก่าเลย
บัดยามพ้นนี่มีแต่
ยกเก้าชูนก็ว่าได้
ไปไปเบิ่งแต่ใน
โอ้ย
เนาะ
นอน
ยุคเก้า
อืม
ค่าอยู่ในนี่
ศูนย์นั่นแหละ
อืม กลัวอะไรนกเก้าศูนย์ยังมารุ่นบางหนึ่งงั้น
บ่ ห่าน
อ่าน
เขาเป็นวัยรุ่นนะได้ยุคเก้าศูนย์น่ะ
กลัว
หรือว่า
นี่มันกระตานั่นผู้
เศร้าเศร้าปลายได้เศร้าปลายปีไหน
อืม
อืมหรือว่ารุ่นแบบ
รุ่นจะว่าเกิดพร้อมกับข่อย
โอ้
โย่
ว่าเนาะ
ใกล้เคียงนะ พูดแหละพี่น้องเลย
ข้าวข้าวที่ว่าเพิ่นมาจีบข่อยติบิดสมมุติว่าเพิ่นขี่รถคันนี้มานะ
หันแต่ว่า
อืม
ข่อยข่อยฮู้รถว่าเพิ่นเป็นคนเพิ่นเป็นคนมาถ้าข่อยบ่อยากเด่นข่อยก็อัดประตูไว้
น่ะ
อืม
จำเสียง
จำเสียงรถมาเลยแปะ
เสียงรถ
แปะ
คือเราน้ำชายว่า
เพราะเวลามันนั่นมันสีมันสีบืนมันสีนั่นเด้
คอนปุ่มปุ่มอะ
อื
หันแต่ว่าเรื่องติดง่ายนี่
ม
ง่าย
สุดอยู่ในหัน
บ่
อืมแบบว่าเฮามือคมลงเลยมันก็ได้
ข้าวตะกี้เนาะพี่
ได้เลย
ได้
น้องเอ้ยรถข้าวตะกี้หยังมันก็ดี
แม่
ดี
เนาะ
กับโอบอันนี้มันนี่เสื้อนี่โอ้ยอมรับบ่ดีครับ
อืม
เหนียวครับ
เหนียว
อ๋อสิเป็นยางดิบก็ก็บ่
อืม
แต่คือซุมื้อนี่นี่เนาะ
เหนียวแล้วเนาะ เพราะว่าแต่ว่ายางชุบยางชุบแห้งนี่มันกรอบ
อืม นี่นี่
คือซุมื้อนี่
แตกง่าย
แต่ง่ายแล้วบางเลย
นี่แค่ไปตำเล็กๆน้อยๆนี่ก็ไปไปแล้ว
อันนี้อันนี้นะ หนาเหนียว
เลย
เหนียว
เบิ่งเบิ่งแล้วหูนะ
ยอมรับ
ไปสายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันค่ำมันมืด <coughs> มีแต่ว่า อ่าเดี๋ยวเฮาสิซื้อซอยเด้อ
โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพื่อเราสิเลาะไปขายเนาะอ่าลูกก็ให้ไอ้ฮอกไอ้เฮกอยู่อ่า
ทำได้เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยซอยกันอ่ามันมีอยู่ดอกอยู่เฮือนบ่เตียงแต่ว่าอยากซื้อซอยเหล้าซื้อแหละแต่เอามาไว้พี่น้องเนาะ อ่าทานไม่ยังนี่นะ
ไม่ติ้วไม่ค้อม
อื
โอ้ไม่ติ้วแล้วคัก
ไม่
ม
อาณา
เนาะ
ติ้วแล้วครับ
อัน
อืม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 
กล้าคักแต่ได้ไม่ติ้วนี่
แม่น
นี่จักสอบนี่เบิ่นนี่
ไม่มัก
หึ
แง้ว
อื
ชิบบ่นี่
ม
โอ้เบิ่งขึ้น
สิบชอบเนาะ
เดียวนึง
ชอบเท่าไรนี่
ว่าตรงนี้ยังว่าบ่อยากเชื่อได้สิบชอบ
<coughs> สิบชอบนี่เท่าไหร่นี่นะ
เนาะมันก็ได้เดียวนึงซั่น
อ่าข่อยเว้าอยู่
สิบสองกับสี่แสน
เพิ่นไปเลี้ยงนี่ได้
สี่แสน
โดย
สี่แสนพี่น้องเลย
ป้า
อ่าชื่อท่านดังชื่อได้สี่แสน
โอ้ย เนาะบ้าน
ข่อยสิเปลี่ยน
อ่า
สิได้ไปเฮ็ดทาน
แล้วข่อย
ฮะ
พุ่นละขาย
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนยัง
เป็นอาชีพบ่จ้ะ
เปลี่ยนอาชีพบ่
ไปเฮ็ดธุรกิจมืดดีกว่าข่อยเบิ่งคักเลย
เปลี่ยน เฮ้ย
เจ้าฟังรถประธาน เออ
เพื่อเราสิได้มาชำนี่ก็บ่ง่ายได้
เนาะ โอ้
หลายลบหลายเต่าเลย
งาน
เลย
กลางคืนก็ไม่ได้นอนหรอวะ
กลางคืนก็
เผายาม
บ่ง่าย
ก็
เอ้า
ก็ได้
พวกงาน
ยามมันยามมัน
อดนอนครับ
รักษาพวกเมียอีก
ใหม่เบิด เนาะ
แม่
เบิ่ง
แม่น
ขออนุญาตบาดคำน้ำตับเราจนสิพังเทื่อนึงเด้เป็นอะไรใครนี่บ่
ยังเออแม่นอยู่เนาะ
ว่าไข่เยอะหิน
อ๋อไอ้
แต่ว่ามามามึนตัวนี้มันลงมา
ฮะ
เอา
พี่มึนแต่เพียงแอวลงมานี่
บ่
โดย
มันใช้งานหลายบ่
ใช้งานหลายมึนมึนมึน
กระอยู่ติ กระอยู่ล่ะ
แบกใหม่เนาะเออ
ใช่ย่างขึ้นย่างลงเลยเนาะ
คือ
เอา
บ่เตียงเห็นแล้วขอนใหม่มันเด็กมันหน่อยไปไหน
อื
แม่น
ม
ใส่แห้งผู้เดียวเฮ็ด
บ่เฮาต้องอันนั้นนำได้อ่าบางทีคนเฮาอายุหลายแล้วแคลเซียมมันเบิดเด้
เบิด
อืมแม่น
มันเบิดมันเป็นรอยเดี๋ยวเด้อ
บ่มียากินบ่เตียง
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบบาทบ่มีปัญญาซื้อ
ฮะ ไอ้หยังก็
ห้าร้อยเก้าสิบบาทยากินเพิ่น
ยากิน
อื
ยาหยังอะ
กินขวดหนึ่ง
ม
ยามังกรดำ
<coughs> ยามังกรดำบ่แต่ย่านแถวบ้านมันดียังอะน่ะ
มันดีเขา
เพิ่นเว้า
ดีมึนดีชาดีลอยนี่บ่
ว่าไปปวด กระดูกทับเส้นก็ไปปวด
เออกระดูกทับเส้นอันเด้แม่นแล้วเฮายกของหนักมันแน่ๆอยู่แล้ว
แต่ว่ากินตัวนั้นมัน ไปก็
มาใครแน่
อื
ก็ว่าไข้ไปหลายน่ะแต่ว่ามันหมดแล้วก็เลยบ่มีแนวต่อมันก็
ม
อื
อยู่ไป
ม
เอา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 ไปสิพี่น้องเลย กะซั่นเจ้าสิเมื่อเลยบ่
จีเมื่อเลยนะ
โอ้ฝากมื้อนำได้อยู่บ่
ได้ได้
โดยเพราะว่าบ่เตียงเอ่อเครื่องของยังหลายเติบอยู่พี่น้องใช้บ่บ่ได้
ไอ เอาเอาถอยก้นขึ้นมาป่ะ
ฮะบ่บ่บ่ให้ละให้เราตูดมานี่
เราเอารถมาแล้วเอาเร่งมาพูด
เอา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 เส้นไปพุ่น
ก็ได้ดอกอ่า โดยโดยโดย
หัวอยู่แล้ว
มาเดี๋ยวจะให้ฝากมันเมื่อนำไอ้ทงมีแล้วเมื่อไว้ทิ่มลงหั่นพี่น้องเอ้ย
นี่แหละก็จะกลับมันนั่นจะได้ก็จิ
เอ้ย อ่าโยนลงหั่นเนาะ
อยู่ลงหันเลย
ทำแล้วบ่บ่
แต่ว่ากายเมื่อกายเมื่อเลยก็
เออกายติดติดเมื่อน้ำก็ได้จักอ่าสองสามสอบสี่สอบ เนาะแบ่งๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม มาเลยมาเลย
ใช่ค่ะฮับทานมอเตอร์ไซค์
อีก ชิโบกยังเนาะรถเราก็มีกล้องอยู่ <laughs> พอละได้ละได้ละหันกันได้ละโอเค
อยากได้กล้องน่ะกล้องหลังข้างในอยู่
ไอ้
กล้องก้นเหรอวะ
โดย
เปิดไฟลูก ที่ผมไปนั่นมีเครื่องอยู่ว่าข้างหลังนะ
โอ้มีไข่แล้วนี่
มีไข่น้ำ
ใครเขาในก็ได้
เออไข่เขาในนั่นแหละ
เอาเขาเอาเขา เอาเขาเลย
ใช่นี่นะเอาเข้าได้ไหนนี่เลี้ยงฉลาบนึงว่าเอาเข้า
เฮ้เฮ้
โอ้ยหลานนี่ว่าเอาไปเลยนี่
ไปเป็นพระผู้ใหญ่เพิ่นชื่อไอ้ให้เจ้า
อื ม
โอ้ย
มามามาเอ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 า
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ได้ไป
โดย เคาะเคาะ จวดลงกระทะกระทะนี่
เอาเลยป่ะ
หักเท่านั้นเด้
<coughs> โดย
เอ้าส่งธุรกิจมืดเลย
มามาเบิ่งเด้อเบิ่งตำรวจมาได้
แม่นเด้
อ่า
ออกกัน
เออ
ลำเลียง ลำเลียงลำเลียงสินค้าเพราะลำเลียงโค
ข้าก่อน จังไรเพิ่นมาพอได้ไวโตทันน่ะนะ
<laughs> จังว่าว้าวจังว่าเคยเรียกนี่เนาะ
เฮ้ยนะ
เออ
ข่อยก็เบิ่งหนังข่อยก็ได้
ว่าเป็นบ่
ไอ้เนาะกัน
เออ
อายุเบิ่งหนัง
จังว่าเคยไปจัก
เออนับเบิ่งเนาะฮอดอยู่ว่าสิบ
ใส่นี่กับใส่นี่กับพ่อเจ้า
ได้ละได้ละเด้อ
เออ
พอบ่
สอง
เบิ่งขั้นนิดหน่อยงอดเนาะ
สี่ หกแปด
แล้วจะงอนอยู่
ถูกมา
มันใช้รถเท่ากันหลายเนาะ
ไปเลี้ยงท่าไหนจะงอนอยู่เนาะ คือเลี้ยง
งงงอ
คนเดี๋ยวลูกเต้าอีก
คือเลี้ยงข้างแน่ๆเลยเนาะ
ลูกเมียอีก
คันใส่เต็มนี่ไปผู้เดียวนี่ใส่แต่เช้า
เออ โอ้โห
หมดเท้าจะเห็นอะไร
โหดโพ
ถูกขนาดกระบะรถเท่ายังเต็มเลย
คือลายเลย
บ่เห็นโตคนบ่เห็นบ่เห็นรถ
เหมือนรถโตคน
บัตรเลี้ยวได้ชนะ
บัตรสีเดียวดิ
ก็
เดียวยากกว่าโต
บ่ปกติ
โอเค
เออ
มันก็สูงขนาดนี้
วันนี้ก็เช้าปลายสบายด้วยได้
เออได้อยู่
อยู่โอเคพี่น้องนี่เนาะ
อันนี้ก็เลี้ยงดีๆก็ได้อยู่เท้าไป
อืม
จังว่าเริ่มมีแนวใส่
เกือบนั่นไปแล้ว
อันแรกครับ
แล้วบ่ได้ส่งคน
เจ้าบุมีก็เอาเมื่อดังน้ำก็ได้
มันบ่ได้แม่ก็บ่ได้มาส่ง
เด้อเออนั่นก็เอาเมื่อดังน้ำก็ได้
แต่ยังมีอยู่ ยังมีนั่นอยู่
ซื้อมาไว้ชื่อดอกเพราะว่าจะเห็นอะไรจะช่วยแล้วพี่น้องนี่เนาะ อ่าเพื่อจะเป็นเลาะ เพื่อสิเบิดอีกก็ค่ำเลยเนาะ
โอากาศก็เย็นช่วงเนอกบัดนี้เริ่มเย็นมาแล้วนี่
มันค่ำเลยโดย
เริ่มเย็น
เฮ้ย
เอาลูกเอาเต้าไปน้ำอีก
บ่อีละ ไปซั่นสิกลับบ่หรือสิไปต่อบัดนี้ ฮะ
ไปต่อแล้ว
ไปต่อแล้วไปซื้อได้กินได้อยากได้เนาะ
โอ้คำเลยเราก็ได้
อืม
พอได้กับข้าวแรงเราก็
โดยโดย พอได้กับข้าวกับน้ำกับบาปเราพี่น้องนี่เนาะ เอาสั้นเฮาสิให้พันหนึ่งเลยเด้อ
โรยโรยโรย
อ่ะอันเรือหันก็ไปซื้ออันน่ะ
โรยโรย
อ่ะพันหนึ่งมันสิได้หกแสนปลายพี่น้องเอ้ยค่าทานละสี่แสนปลาย
โรย
อ่าพอดีแล้วบ่ได้เจอกันแต่โดนเติบแล้วก็ได้ต่างให้เจ้าอันไปซื้อหืดซื้อยากินน้ำนี่เด้อ
โรยโรย โรยโรย ขอบุญขอบคุณแล้วว่าเตียง
<laughs>
เออมาสดซอยให้ก็ได้
โดยโดย
เออ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อ
โด ย
เจริญก้าวหน้าเด้อบ่เตียง
สาธุโดยโดยโดย
ยังขอให้ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
โดยโดย
เป็นผู้ใหญ่ต่อไปอีก
โดยสาธุ
ใหญ่สำนี้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอีก
เออมันสิใหญ่แล้วพุงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวนี้อ่ามันใหญ่อยู่ตัวนี้บ่อยากใหญ่ปานใด
อยู่ยากบ่
ฮะ
อยู่ยากบ่
ยันมันอยู่ยากเบาหวานความดันก็สิตามมาแล้วบัดนี้
หมอเตียงยังอ้วนกว่าเก่าอยู่
อ้วนและอ้วนเฮาน่ะอ้วนขึ้นอยู่ นั่นแหละจังว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแล้วยังสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
โดยโอ้ยอย่าเผาไปชั้นกู ไปชนะไปเอ้ยไป
โรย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 
ไปซื้อเอาเด้ออันอันซื้อให้ขนมให้ลาเนี่ยบ่ได้ซื้อหยังมาฝากครับเออเออ
โรย
เป็นหยัง
โดย
อยู่ดีมีแฮง
เออ ไป
ไปขอบใจเด้อ
เอาอีนะ
มีแห้ง
อันไปซื้อเอาเด้อขนมเด้อลูกละ
โดย
ไปซื้อเอาเด้อ
โดยนะแม่ลูก
พูดอืมว้าวกับวินว่าขี้ชบไปไปเดี๋ยวมันค่ำมันมืดไปได้ไป
โรยโรย
ใจขอบใจ
โดยโดยน้ำหมอกน้ำหมึกตกคำ
ใหญ่เลยเพิ่นกับวันนี้เนาะ
โดย
บ่ได้เห็นนั่นเป็นอะไรกัน
อืม
ไปนะ เลยเลยใส่อยู่
อืม
จะได้มากระทานบ่
ทัน
เอ
สองชม
อ
โอ้ยมันสิยากไปทางเจ้าอยู่ป้ามากระทัน
เจ้าอยู่แล้ว
เอาย่ำไหนก็ได้ดอกกันนั้นไปไปไปตลาดพุ่น
ของเจ้าอยู่แล้ว
เออ
นี่
ของวัด
ไปแล้วบ่เตียง
โดยโดยเอ้ยโดยโดยโดยเห็นได้มีบนนั่งนะได้บัตรนี่ เออไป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 
ไปค่ะจะได้กลับบ้านได้ฉบับนี้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยไป
ได้เอาทันมันยังไหวอีก
อ่าได้ซื้อนี่
โดย
ซอยอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่างให้เล่าหั่นแหละเพราะว่าบ่ได้เจอแตะโดนแล้วอ่าค่าทานแล้วสี่แสนกีบบ่เตียงให้หกแสนปลายนะพี่น้องเงินพันบาทได้อยู่หกประมาณหกแสนห้า
โดยโดย
เอาครับอันนี้ของเจ้าอันนี้
ฮะ
ฮะ
โอ้ยซอง
<coughs> บัตรเชิญ
โอ้ของเขาได้
มาเชิญยังเบิ่งก่อน
เออบัตรบัตร
ของเราได้ซองแล้ว
บ่นะช่องบุญช่องบุญ
โอ
เอาเขาได้ซองได้
้
ข้าวบุญ
บัดนี้
เขาเลยช่องเขา
อืม
โอ้
ข้าวบุญเนาะข้าวบุญทั้งไอ้นั่นน่ะบ่
บุญของมันได้พี่น้องไอ้นางนั่นบ่
ทั้งไอ้
เออน้องเอ้ยนาง
โอ้โดยโดย
เออไอ้นางกันบ่
อ่าวันที่แปด
เมื่อไรนี่บ่เตียง วันที่แปด
ที่แปด
ตอนแรงห้าโมง
ที่แปดที่ที่แปดเดือนเดือนสิมาแล้วเนาะ
นี่แหละประมาณนี้แหละ อ่าว่าไงคือบ้านเฮาแหละคันตอนค่ำๆซุ่มๆจักหน่อย
คำซุ่ม
อ๋อ
เด้อเฮือนเฮือนเฮ้ยนางเลย
เพื่อนของเราเลย
แม่น
อ๋ออยู่พี่เลยป่ะ
แม่นอยู่พี่เลย
เขียนเวลาบอกเลย
แม่นตอนสิบเจ็ดนาฬิกาก็
อ๋อ
ยังเพิ่นเขียนว่ายังนี่
คือห้าโมง <coughs>
สาวบุญบ้านนาคนผู้งาม
อืม
ใช
ถ้า
่
ว่าเอาเองบ่
ท่านนางบุญพร้อมครอบครัว
โอ้ยเนาะ
โอ้บ่แม่นบ่
โอ้ยเนาะ
เจ้าก็ได้
ยัง
ขนาดตั้งตาให้ดี
เชิญ
อ่าอ่าอ่า
เลย
โย่เนาะ
พูดแล้วอันนี้
ว่าเขียนคักแท้เสียดอก
เออแล้วก็
คือว่าเชิญนั่งบุญผู้งาม
โพดโพ
น้อย
มาร่วมงานให้ได้เด้อเพิ่นว่า
เออแปลงเอาก็ได้ให้
เดี๋ยวมา
แปลงเอาแปลงเอา
ตัวนี้เมื่อเดี๋ยวจะเพิ่มกัน
เมื่อเอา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 ยังลึบลบเอานะเออ
โอเคเนาะบุญน้ำกันเด้
แรงเนาะ
โดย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 อ่ะเจอกันขอบใจได้ไลน์
อโดยโดย ได้เดินทางไปก่อนบัดนี้
เจ้า
ป้าป้า
อืม
โดยโดยไป
โดย ไปเออ บ่ไป ไปน้ำนี่หน้ามือเดียวหลาบเลยจักเที่ยงคืนพาเราเข้าบ้านวะ ต่างก็ไปกับป้า เที่ยงคืนเลย
รับหมดนอนเรา
เลยไปพี่น้องไงบ่เตียงก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้พอดีนั่งโอ้ล้มกันอ่าครับทางก็เขาป้าบุญไอ้ทองมีก็เลย หาทางเอื้อหล่าเพิ่นนะเอา อ่าทานไปจอกไปขายพี่น้องไงก็เลยเห็นก็เลยซื้อซอยเพิ่นอีตุนเพิ่นพี่น้องไงเนาะ นะซอยๆกันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็อ่าสิเข้าไปหาน้องมวยต่อพอดีน่ะ ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้เราเพิ่มเติมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าสิมอบแล้วก็เดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยพอดีอ่ามีเวียกมีงานหลายหม่องหลายบ่อนอยู่มื้อนี้ก็ได้อ่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องก็สุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาผู้ใดได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยบ่จัน อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้ว
คนกลุ่มมาเลย
อืม ใส่ ยังอวยรถบ่ได้อยู่
เดินหน้าถอยหลังอยู่
ตอนแรงก็มาตุ้มมาโฮมกันอยู่พี่แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ อ่า <coughs> โอ้ยกูช่วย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  อีก มาอีก
มาอีก
อีก พอแล้วอ่า
ร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
ผู้ช่วยไว้ไว้อยู่ตั้งนั้น
อืม
ได้
จวดแท้
เออ
ส่งคือ
เห็นว่ามาคลังดีได้ก็ได้
เออ
อืม
อืมเนาะ
ย่านบ่ทันหมู่นี่แล้ว
แต่บ่ท่านพูดบ่
บ่ทันพูด
โดยสบายดีเด้
เอ่อข่อยกับท่านได้ได้พูดอยู่ได
อเนาะ ยังอยู่บ่
เออ
ยังจะได้เข้าไปชะมากตะเวนนี่
เอ้ารอคิว
รอคิว
ตาย โอ้ทางบ่าวยาวเพิ่นก็
นั่นน่ะยิ้มเป้ย
อ่า
ยืนสูงอลาดให้กับเสาไฟฟ้า
ฮะ
เนาะ
สาวฟ้าแรงสูงอีกเลย
เออ
เล่นสูง
ไฟฟ้าธรรมดา เปล่าแล้วเอาพี่น้องไงบ่าวยาวหากนมาบ่จัน บ่าวบุญ
ที่ว่าสิบ่ได้ออกมาครับ
โดย
หืม
อ่าบอดี้เพิ่น แล้วเพิ่นบ่ได้ออกมาเว้ย
เออว่าแล้วเพิ่นไปคอ
ไป
ขอเมียให้ลานให้ลืนเพ่พวกเออ
ให้เขาเคย เออ
เป็นล่ามเป็นหยังไรเพิ่นน่ะ
อ๋อเจ้าโคตรบ่เป็นลาบ
ล่ามได้
เออ แต่ต้องไปกอบไป
เป็นที่แล้ว
นี่ได้
มือเป็นฮอนแบบ
ลุดให้แน่ลุดให้แน่ชิ
เถียงกันเนาะในคลิป
อ่า หลุดต่อผู้นั้นจะขึ้นผู้นี้อยากลงนะ
เออ
อ่าแต่ว่าดึงกันไปดึงกันมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
งัวควายหมุนหัวหมุนสวนเพิ่นเนาะจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ต้องไปช่วย
อืม
เออ
ชวนนี่เพิ่นแล้ว
โยต้องไปตรงไปตาบเพิ่นแล้วบาดนี้
บอกเขามาคือมันมันบ่หมุนก่อนนี่มันไก่เกลี่ยก่อนมันง่ายเลยเนาะ
เนาะ ง่ายอยู่ได
อ่า
ตัวนี้มันได้หมุนแต่มันได้กัดของเพิ่นแหละ
อ่าแบบว่า
ได้กินของเพิ่น
ว่าง่ายคือเป็นโทษ
เออ
เพิ่นว่าได้ใดก็ได้บัดนี้เป็นโทษเลยนะ
เว้านี่ใดก็ คือหมกพริกคอยต้นละห้าพันกี่เพิ่นบอกห้าสิบพันก็ได้แล้วบาดนี้
อ่า แม่น
เออ
เนาะ
ว่าเออ
เฮ็ดได้เจ้าบัตรลักของเพิ่นนี่ดี
เออได้กินได้
แม่นคือคือว่าง่ายคือไปลักของเพิ่นในห้างค้านะเนาะ
แม่น
สมมุติว่าเราไปซื้อขวดได้สิบพัน
อ่า
แต่บัดไปลักแล้วมูลค่ามันขึ้นเป็นล้านสองล้านเพิ่นได้เป็นเพิ่นใหม่บัดนี้นะ
โย ว่า คือเพิ่นเสียขวดเดียวเพิ่นก็ว่าเป็นชิปหมดแล้ว
ประมาณนั้น แม่น โดยโดยโดยอ้าวพี่น้องเอ้ยบัดจันทร์หากมาฮอดเนาะ
เด้อ
กำลังสิจบคลิปพอดีซื้อทานซอยลุงภูเมื่อกี้นี่ โดยโดยสบายดีเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยบางนี่
ไปแต่เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ายามนั้นบ่เห็นในหลักฐานได้มือยังเดยังลำอยู่
ลาย ลายดีบ่แบ่งเนื้อจังอัน
ฮะ บ่แล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วบ่
ก็จะควมอยู่ไปแล้ว
เออ
รถรถป้าบุญไป
โอ้ย นี่ว่า
ไปอาดลาดพี่น้องเอ้ย
เอออยากสอบอยู่
โดยโดยอ่ะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย